สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู Pilot เรื่องใหม่ ซีรีส์ใหม่ของแม็กกี้บาร์นะคะ ไปกันเลย โอ้ยแม็กกี้หล่ออะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน ROV 1 on 1 ในแมตช์ที่โคตรจะพิเศษระหว่าง ที Gamer สตรีมเมอร์โนหนึ่งผู้มีแฟนคลับเป็นร้อย แต่โดนแอนตี้เป็นล้าน
พี่ทีโนหนึ่งอะครับ โนหนึ่งไรก่อน skill play เข้าขั้นกากงี้นะ
อ้าวน้อง ถึง skill play พี่จะกากอะแต่ skill ปากพี่โคตรเทพนะเว้ย
พบกับโซโดย่า MK12 เกมเมอร์ no name ที่เคยตบทีเกมเมอร์กระจุย จนพี่เขาต้องบากหน้ามาขอ rematch กันอีกรอบเลยละครับ
6 ล้านบาท
แบบนี้ขี้ซุยก็ต้องลุยดิวะ
คุยให้สุดแล้วหยุดที่เป็นแชมป์วะ
แต่ทีมเราขาดไปหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ รู้นะว่างานเนี้ยต้องระดับตำนานเท่านั้นเว้ย
เราจะเอาใครมาเล่นน่ะ
กูว่ากูมีคนหนึ่งในใจว่ะ ฮัลโหลมาบอย พี่มีข้อเสนอสุดพิเศษระดับตำนานมาให้กับโซ่ ก่อนจะคุยกันนะ โซ่จะถอดหมวกหมีออกก่อนได้ปะ
ครับ โอ้ยบาสน่ารักจังเลยอ่ะ
เอางี้ มาเข้าทีมที่ซุยบาเทอร์พี่ ทีมเราไม่เคยเป็นสองรองใครนะเว้ย คนแรก ไอ้แหลม ฉายาดาวหางมหาเวท ตำแหน่ง mage สายเวท damage แรงเกินต้าน คนต่อไปแพรว ฉายาแม่ทัพหญิง ตำแหน่ง carry ตัวทำ damage หลักที่ทีมขาดไม่ได้ คนนี้แจ็ค ฉายาหมาป่าเดียวดายตำแหน่ง offlane สายดันป้อมที่ศัตรูต้องระวัง ส่วนพี่ฉายาราชัน jungle ตำแหน่งป่าฟาร์มโหด ไม่ว่าศัตรูหน้าไหนก็ต้องหวั่นเกรง
เหมือนเอาแม็กกี้มาเล่นอะ
และนี่แหละคือสมาชิกระดับตำนานครีซุยบาเทอร์
น่ารักว่ะ
เราเป็น support กับพี่ดิ
ดึกแล้วเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
นี่มา
โอ้ย
ขอบคุณที่ซื้อยามาให้นะครับ งั้นก็ขอบคุณที่พี่เช็ดตัวเราไปถึงเช้าด้วยดิ
คือเวลาแม็กกี้เขาแบบ นิ่งๆอะเรารู้สึ เหมือนเป็นโจฮันเลย <laughs> ดูหน้า
นี่เรารู้สึกยังไงกับไอ้น้องเด๋อกันแน่วะ
ผมถามจริงนะพี่คิดอะไรกับโซ่ปะเนี่ย
มึงจะบ้าเหรอ มันน้องเด๋อนะเว้ย
อ๋อย
กูว่าแบบนี้นะเขาชอบมึงชัวร์
ไม่หรอก
กูว่ามึงต้องสนใจเรื่องนั้นกูว่าตอนเนี้ย มึงรู้สึกไงวะ
เก็บความรู้สึกได้เก่งนะ ขาดอยู่อย่างเดียว
อะไร
ลืมเก็บสีหน้า
<laughs> เหมือนแม็กกี้มาเล่นจริงๆอ่ะ
โซ่รู้แล้วใช่ไหมว่าพี่คิดไงกับโซ่
พี่ก็คิดว่าโซ่เป็นเด็กเด๋อครับ
เด๋อด้วย ดื้อด้วย เนี่ยดูดิหลบตาด้วยเนี่ย
พอพูด
โซ่
ไอ้นี่รู้สึก
ถ้าโซ่ไม่พูดอ่ะ
เหมือนยังมีโจฮันอยู่
พี่ขอจูบนะ
พี่อย่าแกล้งโซ่ดิครับ
พี่ไม่ได้แกล้ง ถ้าพี่ชอบ
คู่นี้มันอะไรกันนะเนี่ย
พี่ที
โซ่ โซ่ยังไม่ต้องชอบพี่ตอนนี้ก็ได้นะ แต่ อย่าหนีพี่ไปไหนเลยได้ไหม อย่าหนีความรู้สึกพี่ที่มีให้เราคนเดียวเลยนะ
กิลปากขั้นเทพทีเกมเมอร์ก็ไม่มีดีอะไรแล้วนะตอนนี้
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง
กอดพี่ข้างหลัง
พี่ทีก็เป็น MVP ของโซ่นะครับ
เดี๋ยวโซ่จะคอยฮิวพี่ทีเอง แซนด์วิชแฮมชีสสูตรลับของโซ่ ชีสเยิ้มๆ ช่วยบวกพลังฟื้นฟู 50%ส่วนอีก 50%รอโซ่กลับมาฮิวให้พี่ทีนะครับ
เฮ้ยจะได้นี่ว่ะโคตร BS Brother เลยว่ะ
มึงอย่าลืมนะเว้ยว่าพวกเราเล่นเกมนี้เพราะอะไร
การแข่งขันรอบ final ระหว่างทีมแชมป์เก่า ราชันไร้พ่ายอย่าง Blue Viper และอดีตทีมท้ายตาราง BS Brothers กำลังเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่เอาไม่ง่วงไม่เอา ขอบคุณนะ โซ่คือ sup โนหนึ่งของพี่เลย
พี่ทีก็คือที่สุดของโซ่เลยครับ
ซอโซล่ามที BeMyPlayerTwo
เล่นเกมกับปะโซ่ แต่เกมที่พี่จะให้เล่น ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ดิ
พี่ทีนี่หมกมุ่นเหมือนกันนะครับ
ไม่แกล้งแล้วก็ได้ เฮ้ย
มันน่ารัก ป้า หนูจะไปจูบพี่เขาก่อนได้ยังไง จบไปแล้ว เดี๋ยวขอตั้งสติก่อน มันหุบยิ้มไม่ได้เลย ทุกคนทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันน่ารักจังเลยโอ้ยอยากดูแล้วว่ะน่าสนุกอ่ะ อยากดูแล้ว ขอให้มาเร็วๆนะเขาบอกจะมาปีหน้า รอ มันน่ารักมาก